สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับพลอยแม็กกู๊ดคาร์นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถให้กับพี่ยานะคะพี่ยาอยู่จังหวัดไหนคะ
กำแพงเพชรค่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรเนาะแล้วก็รู้จักเต็นท์รถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์ได้อย่างไรคะ
อ๋อ ดูเฟซคุณ
ท่านชายโอเค
ท่านชาย
แล้วก็คือเงื่อนไขเป็นยังไงคะ
ก็
เงื่อนไขทางร้านง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ง่ายโอเค แล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะในการยื่นเอกสาร
ทำเอกเกษตรกรค่ะ
เกษตรกรทำอยู่กี่ไร่คะ
18 18 กับ 4
18 กับ 4 เนาะอ่ะ18 กับ 4 ก็ 20 กว่าไร่นะคะ สามารถออกรถ Isuzu All New D-MAX ได้นะจ๊ะสำหรับใครที่หารถยนต์มือสองใช้งาน แนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะพี่ยาว่า แนะนำยังไงดีออกง่ายไหม เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ค่ะ ก็ ง่ายดีค่ะ
เนาะง่ายดีนะ
ไวด้วยค่ะ
โอเคยังไงฝากแนะนำหน่อยว่าถ้าคนที่อยากได้รถนี่แนะนำยังไงดีคะ
ก็มาที่กู๊ดคาร์ค่ะ
โอเคมาที่รถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์ได้เลยเนาะโอเคก็ขอให้พี่ยามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะเอารถไปใช้หาเงินนะคะขอบคุณมากค่ะ